สวัสดีครับผม <laughs> ผมอาจารย์ โอ๊คนะครับ ก็มาต่อนะฮะคณิต ความรู้ทั่วไปเนาะใน10ตำรวจทุกสายงานนะครับนะที่อาจารย์ไปหา ข้อสอบเก่านะครับ หรือไปหาข้อสอบจริงที่เขาเคยออกนะครับ เป็นแนวข้อสอบเก่านะครับนะ ก็หามาสอนในวันนี้นะครับนะ ก็มาดูข้อที่1เขาบอกมีชาย5คน มีหญิง2คนมานั่งรอบโต๊ะกลมจะนั่งได้กี่วิธีนะครับ ทีนี้เขาไม่ได้บอกสลับที่เนาะถ้าไม่ได้บอกสลับที่เราใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับ สูตร โต๊ะกลม นะครับ n ลบ1 factorial นะครับ เราใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับ สูตรโต๊ะกลมเนาะ ทีนี้5บวก2ก็กลายเป็น7 5บวก2ก็7คนถูกไหม7คนก็มาเข้าโต๊ะกลม ก็กลายเป็น7ลบ1 fac ก็จะได้6 fac นะครับ ทีนี้6 fac คืออะไร6 fac ก็คือ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1 5 4 20 20คูณ3ได้120 120คูณ2ก็ อ๋ออย่าลืม6ด้วยนะ6คูณ5 6 5 30 30คูณ4เป็น120 3 2เป็น6 120คูณ6ก็เป็น720วิธีตอบข้อ1นะครับนะวันนี้เราต้องรู้สูตรโต๊ะกลมเนาะ แต่ทีนี้เขาไม่ได้บอกนั่งสลับที่เราก็มานั่งคิดแบบสลับที่ เขาบอกว่า5ชาย5หญิง2ก็กลายเป็น7ทีนี้เรียกว่าแทนตัวนี้7เนี่ยก็คือ n แทนลงไป นะครับตามสูตรที่อาจารย์ให้นะสูตรนั่งโต๊ะกลมเนาะ n ลบ1 factorial นะครับ ก็7ลบ1ก็ได้6 fac 6 fac ก็6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1ก็จะได้120คูณ6ก็เป็น720วิธี นะครับนะทีนี้มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับ อีกข้อหนึ่ง เขาบอกร้านค้าเนี่ยซื้ออุปกรณ์การทำงานมา 8,800 เนาะ อุปกรณ์ทำงาน 8,800 ก็แสดงว่า ต้นทุนนี่คือ 8,800 ถูกไหมแล้วมาขายต่อเอากำไร 10% 10% อ่ะคิดกำไรก่อน คิดหากำไรก่อนนะ 10% คือเท่าไหร่ ตัด0ตัด0ตัดก็880นี่คือเอากำไรถูกไหม ทีนี้ ที่เขาติดป้ายก็คือ ต้นทุนบวกกำไร ต้นทุนบวกกำไร ก็ต้องเอา 8,800 คือต้นทุนบวกกับ 880 ถูกไหม ดูนะ เดี๋ยวครูขอตัวนี้เป็นพื้นที่กระดาษทดเนาะ 8,800 บวกกับ 880 8 2 16 ทด 1 คุณจะได้ 9,600 ถูกไหม 9,680 นี่คือคุณติดป้ายไว้นะ คุณติดป้ายไว้ 9,680 นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าขายไม่ออกก็จึงลดราคาจากป้ายอีก 20% ถูกไหม ลดราคาจากป้ายนี้ 20% ถูกไหม เพราะฉะนั้นคุณต้องหาส่วนลดก่อนนะ หาส่วนลดก่อน ติดป้ายไว้ 9680 ถูกไหมฮะ ส่วนลดก็คือ 9680 9680 คูณ 20 ส่วน 100 0 ตัด 0 ตัด ก็เป็น 968 คูณ 2 ดูตามอาจารย์มานะ 968 คูณ 2 อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะ 968 คูณ 2 8 2 16 ทด 1 6 2 12 บวก 1 เป็น 13 ทด 1 9 2 18 18 บวก 1 เป็น 19 1,936 อันนี้คือส่วนลด 20% ลด 20% นะ เป็นเงิน 1,936 เป็นเงิน 1,936 นี่คือส่วนลด ถูกไหม นี่คุณเดิมคุณติดป้ายเท่านี้ เดิมติดป้าย 9680 เขาถามว่าจะขายเงินได้เงินกี่บาท เขาถามว่าขายได้เงินกี่บาทนะครับ เดิมติดไว้ 9680 ลบกับส่วนลด ส่วนลดคือ 1,936 นี่เป็น 10 10 ลบ 6 ก็เหลือ 4 ทันไหม นี่ถูกยืมไปเป็น 7 7 ลบ 3 ก็เหลือ 4 ทันไหม อันนี้เป็นเหลือ 8 ถูกยืมไป 1 ก็เป็น 16 16 ลบ 9 ถูกไหม ลบเสีย 6 7 8 9 ก็เหลือ 7 8 ลบ 1 ก็เหลือ 7 เพราะตอบ 7744 ตอบ 2 เพราะเขาจะได้เงินมา 7744 7,744 บาทนะครับ